การแสดงธรรมะที่ดี ลักษณะของการแสดงธรรมะที่ดี คืออย่างไร จากการสนทนาพหุการะสูตรที่มสภ. 2 มิถุนายน 2561
ตามความเป็นจริงนะคะตั้งแต่ในครั้งพุทธกาล คฤหัสถ์ก็ต้องมีความรู้น้อยกว่าพระภิกษุ เพราะฉะนั้นเวลาที่คฤหัสถ์สนทนาธรรมกันเนี่ยก็เท่าที่จะกระทำได้ตามอัธยาศัย แต่ว่าถ้าเป็นภิกษุแล้วเนี่ยก็ต้องมีความสำนึกในความเป็นภิกษุที่จะต้องรู้ว่าควรแสดงธรรมอย่างไร ข้อที่หนึ่งค่ะคุณธนากรคะ
เราจักแสดงธรรมะไปตามลำดับครับ
เห็นไหมคะสำหรับคฤหัสถ์เดี๋ยวเรื่องนั้นก็เดี๋ยวเรื่องนี้ก็สนทนาได้แล้วแต่ว่าใครมีความข้องใจเรื่องอะไรก็สนทนากันประโยชน์คือเพื่อความเข้าใจ แต่สำหรับพระภิกษุเนี่ยก็ต้องรู้ค่ะว่าถ้าเราสับสนเราพูดเรื่องผลก่อนเนี่ย และก็ตัวเหตุอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วชาวบ้านเนี่ยสามารถจะเข้าใจได้ไหมแต่อะไรก็ตามที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถมีความเข้าใจขึ้นต้องไม่ลืมนะคะว่าประโยชน์ของการฟังมีอย่างเดียวคือให้เข้าใจสิ่งที่กำลังฟังไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเพราะว่าบางคนเนี่ยฟังเรื่องนี้แต่จริงๆไปถามเรื่องอื่นแสดงว่าฟังเรื่องนั้นหรือเปล่าในขณะที่จะถามเรื่องอื่นเนี่ยแสดงว่าคิดเรื่องอื่นไม่ได้ฟังและเข้าใจคำที่ได้ฟังก็แสดงอยู่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะเข้าใจธรรมะเนี่ยก็ต้องรู้ว่าด้วยความที่มีเมตตาคือหวังดีที่จะให้เขาเข้าใจใช่ไหมจึงมีการสนทนาธรรมและกล่าวถึงธรรมะเพราะฉะนั้นความหวังดีเนี่ยไม่ใช่ว่า ผู้พูดอยากจะพูดอะไรก็พูดไปตามใจชอบคนฟังจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเข้าใจมากน้อยก็ไม่สนใจเพราะคนพูดอยากจะพูดอย่างนี้ แต่ถ้ามีความหวังดีก็ต้องตามลำดับเขายังไม่รู้จักธรรมะเลย และไปพูดเรื่องอริยสัจสี่ หรือปฏิจจสมุปบาทะหรือธาตุเนี่ยแล้วเขาจะเข้าใจอะไร เพราะฉะนั้นก็เป็นของธรรมดาที่แน่นอนว่าต้องคิดถึงประโยชน์ของคนฟัง เพื่อเขาจะเข้าใจรู้แน่ว่าคำนี้เขาไม่เข้าใจอย่าเพิ่งไปถึงคำอื่นเพราะว่าควรที่จะได้เข้าใจแต่ละคำอย่างมั่นคงจริงๆนะคะการศึกษาธรรมะไม่เหมือนการศึกษาวิชาอื่นเพียงแค่จะสอบได้หรือว่าเข้าใจเผินๆแต่การศึกษาธรรมะเนี่ย ความลึกซึ้งของสิ่งที่มี และก็ยากที่จะรู้ ถ้าไม่เข้าใจตามลำดับ ไม่มีทางเข้าใจแน่ บางคนพอมาถึงก็อยากให้พูดเรื่องสติ ยังไม่รู้เลยว่าสติคืออะไร เป็นเรานี่แหละอยากฟังเรื่องสติ แล้วก็อยากทำสติ จะมีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยากจะพูดอะไรก็พูด หรือคนฟังอยากจะฟังอะไรก็ฟัง แต่ประโยชน์ของคนฟังสำคัญที่สุดว่าพูดตามลำดับให้เขาเข้าใจ ถ้าเขาเข้าใจแล้วก็ตามลำดับที่เขาได้เข้าใจแล้วได้
ข้อที่สองเราจักแสดงอ้างเหตุครับ
ไม่พูดละเถอะ
ข้อที่สามเราจักแสดงธรรมะอาศัยความเอ็นดูครับ
ก็แน่นอนค่ะ ทำไมไม่สนทนากันเรื่องอื่นนะคะ ไปสนุกสนานไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรก็ได้ แต่นี่เพื่อให้ประโยชน์สูงสุด คือให้เขาได้เข้าใจสิ่งซึ่งเป็นโอกาสที่ในชีวิตหายากมากเลย
ในเรื่องของความเมตตาหรือว่าความเอ็นดูนี้ พระภิกษุที่แสดงก็จะต้องมีความเข้าใจพระธรรม แล้วก็เห็นโทษของวัฏฏะ เห็นโทษของกิเลส
ไม่รู้ธรรมะแสดงธรรมะได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่มีทาง พูดอะไรก็ไม่รู้ และเถอะ
เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะมีจิตเอ็นดูได้ก็เพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนยังมีกิเลสแล้วก็ตกอยู่ในทุกข์ในวัฏฏะ
ค่ะ
ไม่เข้าใจพระธรรมครับ
เอ็นดูที่เขาไม่เข้าใจธรรมะ เพราะเขาไม่เข้าใจธรรมะก็หวังดีที่จะให้เข้าใจธรรมะ ใครจะหวังดีกับใครได้รู้ได้เลยนะคะ ถ้าหวังดีที่สุดก็คือว่าให้เขาได้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นหวังดีให้เขาฟังเรื่องตลกเลยค่ะ นั่นหวังดีหรือเปล่า ถ้าพูดตลกหวังดีต่อคนฟังหรือเปล่า ไม่ได้ให้เขาเข้าใจอะไรเลยนะคะ เท่ากับหวังไม่ให้เขาเข้าใจธรรมะ สมควรไหม เป็นพระภิกษุแล้วพูดตลก หวังไม่ให้เขาเข้าใจธรรมะ อาจจะบอกว่าให้เขาเข้าใจธรรมะในแนวตลก ได้ยังไง เพราะว่าขณะที่ฟังธรรมะแล้วรู้สึกตลกน่ะ เข้าใจธรรมะหรือเปล่า
ไม่เข้าใจครับ ข้อที่สี่ เราจักเป็นผู้ไม่เพ่งอามิสแสดงธรรมะครับ
หวังอะไร ถ้าให้คือให้ ถ้าให้แล้วหวังเนี่ยให้หรือเปล่า นั่นไม่ใช่ให้เลย
ข้อที่ห้าคือเราจักไม่แสดงธรรมะกระทบตนและผู้อื่นครับ
เพราะว่าขณะนั้นไม่ใช่ความหวังดีที่จะให้เข้าใจธรรมะ
ถ้ายังมีความเป็นเรามีความเป็นตัวตนไม่ใช่ธรรมะเมื่อแสดงธรรมะก็กระทบตนแล้วก็ผู้อื่น
หมดกิเลสหมดตัวตนหรือยัง
ยังครับ
เพราะฉะนั้นเข้าใจธรรมะจริงๆหรือเปล่า
ยังไม่เข้าใจจริงๆครับ
ค่ะ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆแล้วพูดได้ไหม
พูดไม่ได้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจจริงๆ เข้าใจแค่ไหนจริงแค่ไหนก็พูดตามความเป็นจริงที่เข้าใจ เพราะเหตุว่าธรรมะยาก คนที่ไม่เคยฟังธรรมะเลยเนี่ย พอฟังแล้วจะรู้สึกว่ายากมาก แต่ว่าถ้าคนพูดเข้าใจแค่ไหน และก็มีความหวังที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้เข้าใจ อย่างที่ได้เข้าใจก็เป็นประโยชน์แล้ว แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจและพยายามไปพูดจะให้คนอื่นเข้าใจได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะคนพูดต้องเข้าใจ ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจก็พูดธรรมะตลกตลกได้โดยที่ว่าคิดว่าไม่เข้าใจธรรมะแต่พูดธรรมะตลก